จอง 2-3 เดือนล่วงหน้า และคอนเซปต์คือ peak มาก ต้องจองผ่านเจ้าของร้านเท่านั้น เจ้าของร้านจะถามว่าใครแนะนำมา ถ้าไม่รู้จักคือไม่ได้กิน Kappo กับโอมากาเสะมันต่างกันยังไงอะ
Kappo สไตล์เหมือนได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างขั้นตอนการเตรียมตั้งแต่ต้นจนจบจนเสิร์ฟลูกค้าเงี้ยค่ะ แล้วก็มีหลากหลายเทคนิค
อุปกรณ์ครัวนี่คือระดับมืออาชีพจากญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะ
ก็ยังคงคอนเซปต์เดิม ปกติคือตอนแกอยู่ที่นู่นจะไม่ได้เห็นข้างหลังขนาดนี้ แต่อันนี้จะได้เห็นหมดเลยทั้งครัวร้อนครัวเย็น คอนเซปต์ของแกจะเป็นคอนเซปต์ประเภทแบบว่ากินอิ่มอร่อยมีความสุข
ผมว่าทุกคนคงรู้จักประเภทอาหารแบบหนึ่งที่เรียกว่าโอมากาเสะถูกไหมโอมากาเสะคือที่เขาแปลว่าเชฟเลือกให้ แล้วก็เติบโตมากในไทยโดยเฉพาะที่กรุงเทพเรามีร้านโอมากาเสะเต็มไปหมด ซึ่งแต่ก่อนก็อยู่ราคาแบบ 5-6 พันหมื่น 20,000 เดี๋ยวนี้ก็เริ่มลงมาราคาจับต้องได้มากขึ้นเรื่อยๆ มันก็เป็นรูปแบบส่วนใหญ่จะเป็นซูชิ แต่จริงๆมันมีอีกประเภทอาหารหนึ่งคล้ายๆโอมากาเสะเขาเรียกว่า Kappo ครับ Kappo เป็นประเภทอาหารที่มันรวมต้มตุ๋นนึ่งซูชิทุกอย่างไว้แล้วก็เชฟทำให้เห็นต่อหน้าจริงๆ รูปแบบอาหารจะหลากหลายมากกว่า วันนี้เราอยู่ที่ร้านที่ชื่อว่า Maeno Kitchen ผมเป็นลูกค้า Maeno Kitchen น่าจะกินมาแล้วประมาณ 4-5 รอบ แล้วพูดได้เลยนี่คือร้านที่เป็นที่หนึ่งในดวงใจ ประวัติของเชฟคนนี้คืออยู่ญี่ปุ่นมานานมากเขาเป็นคนญี่ปุ่น แล้วก็มาเป็น head chef ที่เมืองไทยจนวันนี้เขาเปิด Maeno Kitchen และเป็นร้านที่เรียกได้ว่าจอง 2-3 เดือนล่วงหน้า และคอนเซปต์คือ peak มาก ต้องจองผ่านเจ้าของร้านเท่านั้น และจะต้องมีคน refer เท่านั้นถึงจะได้กิน ทักมาเฉยๆไม่ได้กินนะ ฉะนั้นสมมุติว่าผมจะจอง ผมทักไปปุ๊บ คนตอบไลน์คนตอบแชทคือเจ้าของร้าน เจ้าของร้านจะถามว่าใครแนะนำมา ถ้าไม่รู้จักคือไม่ได้กิน และจะบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยคือผู้บริหารใหญ่มากบริษัทหนึ่งในตลาดหลักทรัพย์เลย แต่ว่าเราก็มีโอกาสได้กินแล้วก็รู้จักกัน อยากจะพาไปดูประวัติของเชฟคนนี้น่าสนใจมาก และวิธีการที่เขาอินหรือมี passion กับอาหารมันสูงจนคนแบบเราในฐานะคนทานรู้สึกได้จริงๆ สิ่งที่เราเลือกมาถ่ายทอดของร้าน Maeno นี้เพราะเรารู้สึกว่าคนปัจจุบันมองร้านอาหารเป็นธุรกิจซึ่งไม่ผิด แต่อย่าลืมว่าคนมากินเขาสัมผัสได้ถึง passion หรือความตั้งใจของเจ้าของร้าน อยากให้ย้อนกลับมาดูเรื่องพวกนี้ด้วยและ Maeno เองเนี่ยเขาเป็นทั้งเชฟและคนทำตัวเลขและสั่งวัตถุดิบเองทั้งหมด วันนี้เชื่อว่าน่าจะได้เห็นมุมมองการทำธุรกิจแบบคนญี่ปุ่นมากขึ้น แล้วก็เดี๋ยวเขาจะปิดร้าน Maeno Kitchen ฉะนั้นใครเห็นคลิปนี้จะไม่มีโอกาสได้กิน Maeno Kitchen อีกแล้ว เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันควร limited มันควรให้ลูกค้าได้สัมผัสประสบการณ์แบบนี้ แต่ก็มีลูกค้าหลายคนไม่ได้สัมผัสประสบการณ์แบบนี้เขาเลยจะทำการย้ายร้าน ร้านนี้บอกก่อนอยู่ที่เอกมัยครับใกล้นิดเดียว แต่คำว่าย้ายร้านคือไม่ได้ออกไปไกลประมาณสัก 20 กว่าก้าวเดินได้เลย แล้วคอนเซปต์ใหม่น่าสนใจมากเดี๋ยวไปดูกัน
そう、私は、誰ですかの説明な、日本料理だけをやってる、もう約40年の、生まれたのは東京です。でも、育ったのは学校、それから普通に、育ったのは茨城です。茨城は、東京と違ってすごく自然がいっぱいで、食べるものも美味しいです。もともと料理が好きっていうよりも、ものを作るのが好きだから、そこで自分の仕事に、料理を作るっていうものを、選んだのが最初。一番最初は、お店ではなくて、仲間、ファミリーと一緒に楽しくご飯を食べる部屋、だからもともと、Maeno Kitchen っていう名前の通り、私が作る、仲間で食べるご飯っていう最初はそこがスタートだ。最初はファミリーでご飯をいろんなお店に行って食べることからスタートして、でも、イタリアン食べたり、タイ料理食べたりで、その中で日本料理を食べるって言った時に、そう、他で食べるより、じゃあ私が作るから私の部屋でっていうことが一番最初。一番最初は、お店に来たみたいに、仲間だったりファミリーが、楽しくできる場所が欲しくて、カウンターも、お酒もグラスも、お店と同じような、雰囲気で、仲間と楽しく食事ができることが、もともと。だからカウンターも、日本のヒノキを使って、そう DIY で、作って、だけど、シェフのプロが作るから、遊びで作ってもやっぱりちゃんとしてるものっていうので、こういう形になりました。その理由は、最初はファミリーと友達だけだけど、その話を聞いたまたその友達がこうどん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 私も来たい私も来たいってなったのが、スタートの始まり。コンセプト、っていうか、お任せではなくて、リアルタイムで、目の前で料理を作って、温かいものは温かいまま、冷たいものは冷たいまま、でなるべく、難しい料理にしないで、食材をそのまま、出してあげる、ストレートな料理が Maeno Kitchen のまず産地、どこで取れましたかっていうことと、どこで取れた魚、それからどこの魚屋さんが管理したのかとかっていう、そういうことを、見るだけじゃなくて、そのバックグラウンドを結構大切にします。誰が取った魚、誰が、買った魚かっていうことまで、やっぱり考えることがいい魚を仕入れるコツかなと思います。Maeno Kitchen の、私が考えるやりたいことのレベルでいうと、まだ50%、60%。もっとやりたいことがある。それにはどうしても場所が必要、人が必要。今の Maeno Kitchen は7名しか入れないので、それをもっとたくさんのお客さんに入ってもらうために今は準備してます。コンセプトは基本的にここの Maeno Kitchen と変わらないけれども、やっぱり、Maeno Kitchen っていう場所に遊びに来て美味しいご飯を食べてもらって、楽しく、ご飯を食べてハッピーになって帰ってもらう、そういうお店を作りたい。そう、コースは、やる予定がなくて、全てのメニューはアラカルト。お客さんが好きなものを自分でチョイスして食べて、楽しく、ご飯もお酒も飲める場所。そう、料理のコンセプトは、タイ人の好きなカニ、カニ、和牛、そしてウニ、寿司、プラディビーラ、っていう、そう、日本料理を全部、食べられるように。
เมื่อกี้ไปฟัง Maeno กันแล้ว ก็จะบอกว่าร้านใหม่นี่ก็ประมาณสัก 10 เมตรถึงเลยครับ ร้านนี้ชื่อว่า Shokudo Maeno นี่จากร้านเล็กๆ แค่ไม่กี่ตารางเมตร เป็นร้านใหญ่ขนาดนี้ ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการ renovate อยู่ คอนเซปต์อาหารจะเป็นยังไง คอนเซปต์อาหารจะไม่ได้เป็นแบบ Kappo ละ แต่จะเป็นการขยายเมนูที่ Maeno เขาเก่ง เขาเก่งเรื่องอูนิ เขาเก่งเรื่องเนื้อญี่ปุ่นก็เป็นพวกวากิว และเขาเก่งเรื่องพวกชาบูชาบู ฉะนั้นเขาจะเอา 3 อาหารประเภทเนี่ยมาขยายเป็นร้านนี้ อ๋อ แล้วก็มีเกี่ยวกับปูทาราบะด้วย ถามว่าวัตถุดิบเขาดีกว่าคนอื่นยังไง เขามีเพื่อนที่เป็นคน sourcing ของที่ตลาดญี่ปุ่นเลย ฉะนั้นเขาไม่ได้ซื้อผ่านซัพพลายเออร์นะครับ เขาซื้อผ่านเจ้าของวัตถุดิบจริง ๆ ที่ญี่ปุ่น แล้วก็เขาสั่งทุก week ฉะนั้นคนที่ได้มากิน Shokudo Maeno คือจะได้กินของที่ไม่ผ่านคนกลางเลย ฉะนั้นความสดความ unique มันจะมากกว่าปกติ เอ๊ะตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่ครับเชฟ
今これから新しいお店、前のキッチンからの、そう、今度は大きいお店、そう、お客さんたくさん来てもらえるように大きいお店の準備してます。
ตอนนี้ค่ะแกก็สนใจอยากจะขยายร้านค่ะปกติแกจะเปิดร้านที่เล็กๆหน่อยเป็นแบบ homey แล้วตอนนี้แกสนใจที่แบบอยากจะเปิดร้านใหม่ให้มันใหญ่ขึ้น
ซึ่งก็อยู่แค่หน้าปากซอยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ร้านนี้ชื่อว่า
食堂前の
Shokudo Maeno โชกุโดแปลว่าอะไรครับ
は、そう、食堂は、 Restaurant、うん、
แปลว่าร้านอาหาร
うん。
แบบห้องอาหารเนี่ยค่ะของไมโนะซังแกก็ใส่ชื่อลงไปด้วย
แล้วคนนี้เป็นใครครับเชฟ
<laughs> シェフら
โกโชไกใช่
自己紹介してください。
ค่ะเป็นเชฟเหมือนกันค่ะ
น้องมีนจะเข้ามาช่วยเป็น leader chef ที่นี่เลย
うん。
ทีแรกเห็นหน้าตาก็เฮ้ยนึกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอินฟลูเอนเซอร์เน็ตไอดอลปรากฏว่านี่คือ leader chef
ค่ะเป็นผู้ช่วยแกโดยตรงค่ะ
เป็นเชฟมากี่ปีแล้วอะ
ก็เกือบ10 ปีแล้วได้แล้วค่ะ
โห
うん。
เราชอบอยู่หลังครัว
ชอบมากกว่าค่ะเคยทำงานหลายแบบและรวมถึง service ก็เคยทำแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเราตอบโจทย์กับการทำงานแบบในครัวมากกว่าถึงมันจะหนักก็เถอะ
เคยเป็นเชฟโอมากาเสะด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้寿司、刺身ด้วย
เชฟมาเอโนะที่ซีเรียสเรื่องอาหารญี่ปุ่นมากทำไมถึงเลือกมีน Why you chose Mean as an assistant?
そう、女性の方が丁寧に仕事するし、そう、気が利く。 <laughs>
เขาบอกว่าคือผู้หญิงอะมีความเขาเรียกว่ามีความเกรงใจมีความทำงานเก่งค่ะ
แต่ความเชื่อของคนไทยเขาบอกว่าผู้หญิงเป็นเชฟซูชิไม่ได้มันจริงๆหรือเปล่า
うん。そう、昔から女性がお寿司を作るのは、良くないって言われるのは、そう、手があったかい。そう、だけど男の人も手があったかい人いるし、そう、女性だけが悪いっていうのは私は考えてない。
เขาบอกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนจะมีความเชื่อว่าผู้หญิงเนี่ยอุณหภูมิมือจะไม่ค่อยสมดุล
คงที่ถ้าผู้ชาย
แต่ว่าถ้าเทียบกันจริงๆผู้ชายอ่ะมือร้อนมากกว่าหมายถึงว่ามีคนมากมายที่เป็นผู้ชายแต่ว่ามือร้อน
そう。そう、それで今日今ね、東京でも、女性の寿司シェフは有名な人がもうどんどん女性の寿司シェフがいっぱい出てきてるから、そう、私は全然女性のシェフでも問題ありません。
Hotter
แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยค่ะที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างจะมีแบบผู้หญิงที่แบบเขาเรียกว่าเป็นคนดังที่เป็นเชฟ ในสายอาหารแบบอาหารญี่ปุ่นหรือว่าแบบซูชิเชฟอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างเยอะแล้วเขาก็เลยคิดว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาหรอก
ซึ่งจริงๆ พอเรารู้ประวัติมีนเนี่ย มีนเองก็เป็นเชฟใหญ่ของร้านโอมากาเสะมาหลายปีถูกไหม
ค่ะประมาณปีกว่าค่ะแต่ว่าทำงานถ้าที่ไทยเนี่ยจะทำงานสายโอมากาเสะหมดเลยค่ะ
อ๋ออยู่โอมากาเสะหมดเลย
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกมาทำงานกับไมโนะได้มากินแล้วใช่ไหม
ค่ะได้มากินค่ะตอนแรกแกเป็นลูกค้ามากินที่ร้านก่อนแล้วเราก็ได้เจอกันครั้งแรกแล้วก็ได้พูดคุยกันในวันนั้นแล้วแกก็ลองชวนมากินที่ร้านแล้วเรารู้สึกว่าอาหารแกตอบโจทย์ในสิ่งที่เรายังไม่เคยได้เรียนเหมือนได้เรียนรู้ในสิ่งที่น่าจะได้เรียนรู้อะไรมากกว่าปกติที่เคยแบบเราทำมาตลอดเนี่ยค่ะเพราะอาหารสไตล์แกโอเคมันไม่ใช่โอมากาเสะแต่มันเป็น Kappo ซึ่งเรายังไม่เคยได้ลองทำ Kappo
แสดงว่าสิ่งที่ Maeno Kitchen เป็นมันไม่เรียกว่าโอมากาเสะ Kappo
ใช่
Kappo กับโอมากาเสะมันต่างกันยังไงอะ
そう、割烹はこうお客さんの前でリアルタイムで、うん、そう、冷たいものは冷たいで、あったかいものはあったかいで、そう、お客さんに全部スタンバイして、そう、出すだけじゃなくて、そう、いろんなものを食べてもらう、そう、あったかいものを食べて、スープ、焼きと全部、そう、お客さんの前でやってあげるのが割烹。
Kappo สไตล์เหมือนได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างขั้นตอนการเตรียมตั้งแต่ต้นจนจบจนเสิร์ฟลูกค้าเงี้ยค่ะแล้วก็มีหลากหลายเทคนิคอย่างเช่นของร้อนของเย็นของย่างของนึ่งซูชิซาชิมิอยู่ในคอร์สเดียวกันจะไม่เหมือนโอมากาเสะที่จะเป็นซูชิเป็นหลักแล้วก็จะมี appetizer แซมแซม
寿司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 でお任せだ。
Boring
うん、うん、ไม่สนุกไม่ดีเลย <laughs> ใช่
อ๋อไม่สนุก แต่พอทำ Kappo คนก็เยอะทำไมถึงย้ายร้านมาทำที่นี่ที่มันใหญ่ขึ้น มันจะขาดเสน่ห์ความเป็น Maeno Kitchen ไปหรือเปล่า
そうそうそう、今ね、お客様予約で入れないから、そう、同じ、そう、コンセプトの料理を大きいお店でいろんな人に食べてもらいたい。
เขาบอกว่าด้วยความที่จองเต็มทุกรอบแล้วแกรับจำนวนได้น้อยเงี้ยค่ะแกรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์ลูกค้าที่อยากมากินเยอะๆแกเลยรู้สึกว่าถ้าขยายมากขึ้นมันจะทำให้ลูกค้าสามารถมาได้โดยที่ไม่ต้องไม่ลำบากไม่มีการต้องจองล่วงหน้าหรืออะไรที่มันยุ่งยากมากขึ้นเงี้ยค่ะ
อยากให้เชฟพาดูหน่อยได้ไหมมันเป็นยังไงในครัวหรือว่าข้างนอก ต้องบอกทุกคนว่าตอนนี้ก็ยังมีช่างมีใครอยู่ที่ครัวเต็มไปหมด เพราะว่าตอนนี้กำลังมาเซตแต่จะเห็นว่าอุปกรณ์ครัวนี่คือระดับมืออาชีพจากญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะ
うん。そう、全部日本。うん。そう。冷蔵庫も、 gas stove も、フライヤーも、うん、全部日本で。うん。やっぱり日本の、 equipment の方が、信頼、安心して使えるし、うん。
เขาบอกว่าอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นตู้แช่แข็งเตาอบหรือว่าเตา เตาแก๊สเนี้ยค่ะสั่งมาจากญี่ปุ่นเพราะว่าเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิกับวิธีการใช้อะมันค่อนข้าง control ได้ง่ายกว่าการใช้อุปกรณ์ไทย
そう、それでここの、キッチンは、普通のキッチンと違って天井が高いでしょ。うん、それもちょっとタイにはあまりない。それで、窓がいっぱいあって、働くスタッフもちょっといい気持ちで、うん、サバイサバイで仕事できるようなちょっと大きいキッチンにしてあります。
ปะ
แล้วก็แกมีแนวคิดว่าการเปิดเหมือนพื้นที่เยอะๆในส่วนของครัวเนี่ยค่ะคือใหญ่คือเปิดครัวใหญ่หน่อยเพื่อที่พนักงานเนี่ยเวลาทำงานจะรู้สึกสบายในการทำงานสะดวกสบายไม่ต้องแบบแออัดมากๆเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่แกให้ความสำคัญคือนอกจากลูกค้าแล้วแกให้ความสำคัญกับพนักงาน
แล้วเสน่ห์ของ Maeno Kitchen มันจะหายไปไหมจากแต่ก่อนได้คุยกับเชฟแบบนี้พอนี่ร้านใหญ่ๆมีกระจกกั้นกับเชฟอีกมันจะไม่ได้สัมผัสประสบการณ์แบบนี้กับเชฟหรือเปล่าอ่ะ
うん、そう、いつもはね近いから買い替える、うん、
ใช่ใช่
อ่า
喋るでしょ。そう、でもグラスがあるのは、そう、お客さんが来たのが見えるように、そう、どこにいても見えるように。で、お客様が来たら私多分外に出ちゃうから。
เขาบอกว่าไม่ต้องห่วงค่ะแกก็ยังคงคอนเซปต์เดิมถึงมันจะมี glass หมายถึงว่าจะมีกระจกให้ลูกค้ามองเห็นเนี่ยแต่มันก็จะได้เห็นทุกอย่างเลยเห็นตั้งแต่วิธีการปกติคือตอนแกอยู่ที่นู่นจะไม่ได้เห็นข้างหลังขนาดนี้แต่อันนี้จะได้เห็นหมดเลยทั้งครัวร้อนครัวเย็นแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้เข้าใกล้ลูกค้าเพราะแกเชื่อว่าถ้าลูกค้าสนใจจริงๆแกจะเดินเข้าไปคุยกับลูกค้า
ใช่、うん、だから今の前のキッチンが本当に大きくなった、うん、だからやることは一緒。
ให้คิดซะว่าเป็นการขยายร้านให้ใหญ่ขึ้นเฉยๆทุกอย่างทั้งคุณภาพทั้งอะไรเหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิม คอนเซปต์อาหารของ Shokudo Maeno เป็นยังไงครับคอนเซปต์
そう、ここも、今の前のキッチンと同じで、タラバヤン、ディリウニー
ปูทาราบะอุนิ
マグローラ、うん、アニシャブーラ、それはもう同じコンセプトのまま大きくなる。
เป็นคอนเซปต์ถ้าเป็น Maeno Kitchen เดิมอะค่ะคอนเซปต์หลักๆของแกเนี่ยที่เสิร์ฟตลอดจะมีทาราบะย่างเป็นปูทาราบะไซส์ใหญ่แล้วก็จะมีอุนิแบบที่ high quality ค่ะแล้วก็เนื้อคาวากิวเงี้ยค่ะ
บาฟุน บอกทุกคนอย่างนี้ผมอ่ะเคยมีโอกาสไปกินชาบูชาบูที่ญี่ปุ่นที่เขาบอกว่าร้านอาหารเปิดมาเป็น100 ปีพอลองมากินของ Maeno ลืมที่นู่นไปเลยนี่คือซุปชาบูที่ดีที่สุดที่เคยกินมาพูดคำนี้ได้เลยและลูกค้าทุกคนที่ไป Maeno Kitchen พูดคำเดียวกันแล้วเชฟเขาก็บอกว่าไอ้ต้นทุนเฉพาะซุปแพงกว่าเนื้อวากิวอีกจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ
และใครเคยกินซูชิอุนิดีและแน่นแค่ไหนมาโดน Maeno Kitchen จะรู้ว่ามันสูงเป็นคอนโดเลยคอนเซปต์นี้ยังมีอยู่ไหมครับเชฟ
<laughs> ใช่อืม
นี่คือร้านเดียวที่ผมมากิน 4 รอบ ฉะนั้นวันนี้สเกลร้านเขาขยายใหญ่ขึ้นรองรับคนได้มากขึ้น แต่ยังมีความเป็น Maeno อยู่ในทุกตารางนิ้วเลย เอาเป็นว่าคลิปนี้ออกเนี่ยร้านน่าจะเพิ่งเปิดหรือ soft opening แล้วก็จองเข้ามาได้ ฝากอะไรไหมครับเชฟ
いや、お客さんコンセプトが家に来たみたいに、そう、楽しく美味しく、それがもうコンセプトだから、そう、来たお客さんには楽しく食べてもらいたい。
ก็ฝากถึงลูกค้าที่อยากมาลอง ก็คอนเซปต์ของแกจะเป็นคอนเซปต์ประเภทแบบว่ากินอิ่มอร่อยมีความสุข แกก็อยากให้ทุกคนได้มาลองกันดู ยังไงก็ฝากกันด้วยนะคะ